สวัสดีครับอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับ อู้ร้อนพี่น้อง วันนี้ก็ เสร็จงานนอกแล้วก็มาถอนมันครับ ประมาณนี้ครับ เละตุ้มเป๊ะ ตอนนี้ก็จะเต็มแล้ว ไม่น่าจะถึง1 ไร่นะครับพื้นที่ตรงนี้ประมาณ3 งานได้ ร้อน ผมเรียงมันอยู่ข้างบนครับ ร้อนจัด ดูทีมงาน3ทหารเสือครับมาแล้ว <laughs> นำทีมโดยผู้จัดการหัวหน้าเด็กน้อยตัวดำครับ วันนี้ขับรถไถ ร้อนมากเลย ส่วนผมเรียงหัวมันอยู่ข้างบนครับ น่าจะได้ประมาณ5 ตัน ดูครับโอ้ยร้อนจังเลย เมื่อวานฝนตกทั้งวันครับ วันนี้อากาศร้อน เฮ้ยระวังคว่ำนะ สวยงาม เดี๋ยว พักเหนื่อยก่อน ไอ้ยี่ เฮ้ย พี่วุ้นครับ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้พี่ปอน อันนี้ดำ ชื่อวุ้น แต่กลับตัวดำไม่ใช่แล้ว ยี่ดำ <laughs> เฮ้ยรู้ชื่อว่ะ เดี๋ยวพักเหนื่อยก่อน หัวหน้าครับ อู้เสียงเพลงใครหัวหน้า หัวหน้าบ้าแล้ว ร้อนว่ะ
เพลงนี้ขอมอบแด่คนชื่อเขียว
เอาลุย เลอะ อันนี้ เดี๋ยวให้เลอะไว้ก่อน
ก็นึกว่านาที
โอ้ร้อนมากวันนี้ นี่ก็ มาดูภาพด้านล่างครับ ประมาณนี้ครับ หลุดไหมนี่ ตกหลุมมีสิทธิ์ น่าจะไม่หลุดเนาะ ขาดหมดแล้วครับ ถ้าไม่ถอนนี่เน่านะ มันมีสิทธิ์เน่าครับ เพราะว่าน้ำ ดูน้ำไม่รู้ไหลมาจากไหน ทุกปีไม่มีน้ำไหลนะครับ ปีนี้น้ำไหล โอ้ร้อนมากครับ ไม่ถึงไร่นะครับ ประมาณ3 งาน ผมตีไว้ถ้า5 ตันได้เยอะนะ น่าจะหนักครับ เพราะว่าดินมันชื้นแล้วก็หัวมันนี่มันจะอมน้ำนะ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ โอ้ร้อนร้อน โอ้อากาศร้อนมากครับโอ้ไม่ได้ใส่รองเท้า เดี๋ยวเก็บมันขึ้นหน่อย มันราคาดีครับ ปีนี้ใครมีมันก็ โอ้โห เป็นเศรษฐีน้อยเลยนะครับ เดี๋ยวเก็บหน่อย มันแพง มันแพงเราต้องเก็บ มันหกเยอะครับ ไม่ไหว เดี๋ยวนั่งรอเด็กน้อยตรงนี้ โอ้ย ต่อไปก็เหลืออ้อยครับ ปีนี้คิดหนักกับอ้อยเลยพี่น้อง20 ไร่ครับ ไม่รู้ว่าจะเอายังไง เพราะว่าที่นี่ก็ที่ป่าอ้อยผมนี่มี13 ไร่ แล้วก็อยู่ที่สังขะที่บ้านแฟนนะครับ อยู่นู่น7 ไร่โอ้อยู่นู่นสวยมาก อยู่นี่ไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่ครับ แต่ก็พอได้ตัดอยู่ ตอนนี้ร้อนมากเลย นี่เป็นกันฝุ่นอันนี้เป็นรอยรถไถนะครับ เนี่ย รถไถ ตอนนั้นเด็กน้อยเผาข้างขาด ตอนเช้าเด็กน้อยขัดกันฝุ่นเงาวับเลย ส่งมาให้ผม เงาวับมาครับ เงาวับวันนั้นผมเป็นวันที่ผมลง TikTok เด็กน้อย เผาข้างขาดรถไถ เขาไม่ลากนะครับ เขาดันเลยดันกันฝุ่นใหม่ๆกันฝุ่นใส่ได้ 3-4 วันเองเด็กน้อยร้องไห้เลยครับ เขาดันกันฝุ่นผมพี่เหมือนกัน เอออย่าไปซีเรียสรถมันเสียเนาะมันก็ต้องอาศัยกัน รอยรถไถแผ่นหลังนี่ก็เสี่ยอันจัดให้ครับเนี่ยไฟท้ายนี้ใส่เองอากาศร้อนมากเลยเหมือนฝนจะตกเลยนะวันนี้ ยกตำแหน่งให้เขาเป็นหัวหน้าครับ ให้เขาบริหารลูกน้อง เด็กน้อยนี่มันทำบุญถึงนะครับเด็กน้อยตัวดำเพราะว่า มีแต่คนชอบครับในบ้านคนแก่วัยรุ่นเด็ก จะเป็นที่รักใคร่ของชาวบ้าน เด็กน้อยเป็นคนขยันใช้ง่ายครับเหล้ายาไม่กิน มาละ ปกติเขาจะมา4 คนครับแต่วันนี้ พี่พัดก็พาแฟนไปโรงพยาบาล พี่วุ้นกำลังมานะครับเพราะว่าไปถ่ายรูปมาช่วงบ่ายช่วงเที่ยง พี่ปอนมา9 โมง เพราะว่า ทุกคนมีภารกิจ พี่ปอนก็ขายกับข้าวกับแม่ครับขับรถให้แม่ ส่วน พี่วุ้นก็มีวัว เด็กน้อยก็มีวัวครับ เด็กน้อยพวกนี้เขาจะไม่ค่อยได้หยุดนะครับ มาละ ผู้หญิงก็ชอบนะเด็กน้อยแต่เขาไม่เอา เห็นว่าจะเอากระเทยนะครับ <laughs> จริงไหม โอ้ พี่ขึ้นก่อน โอ้ อะไรเนี่ย ได้แล้ว5 ตันนี่โอ้ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ